เหตุเกิดเพราะสิ่งนี้ค่ะ เจ้าเครื่องนี้แหละ ที่ทำให้นุ้งหนิงต้องลุกขึ้นมาทานผัก ทานสลัด เช้านี้ เพราะว่าช่วงหลังทานน้ำตาลพวกของหวานเยอะค่ะ ทานขนมบ้างข้าวก็ทานเยอะมาก มันก็เลยเป็นเหตุให้ค่าน้ำตาลสูงมากค่ะ ร้อยกว่าเลยอะ เพราะแม่อยากได้เครื่องนี้มาตรวจค่ะ เพราะแม่ บอกว่าเราจะได้รู้ว่าน้ำตาลเรา ขนาดไหนจะได้ไม่กินแบบเพลิน ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ ก็งานเข้านุ้งหนิงเลยค่ะ เช้านี้ตื่นขึ้นมาลองเช็คดู ปาไป ร้อยสิบสองค่ะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆวิธีการใช้เครื่องตัวนี้นะคะ เผื่อว่ามีปัญหาเหมือนนุ้งหนิงซื้อมาแล้วใช้ไม่ค่อยเป็นคลิปที่เขา ให้มาก็ไม่ค่อยจะละเอียด ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานของเครื่องกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะมารีวิวเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดนะคะ บังเอิญว่าแม่เขาอยากได้ค่ะ เพราะว่าช่วงหลังรู้สึกว่าน้ำตาลจะขึ้นเยอะ แล้วก็เราก็ชอบทานของหวานนะ วันนี้มาดูกันนะคะ ก็เลยซื้อของ ของจีนค่ะ เห็นเขารีวิวกันดีนะ นี่ค่ะ มันจะมีกล่อง มีตัวเครื่อง ข้างหลังก็จะใส่ถ่าน ถ่านแบบนี้ค่ะ ถ่านเป็นเหรียญนะคะ เขาก็ให้มาหมดนะคะ ตรงนี้รู้สึก อาจจะตั้ง เวลาได้หรือเปล่าไม่รู้นะ วันที่เวลาได้แต่ยังไม่ยังไม่ได้ศึกษาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเข็มค่ะ อันนี้เขาก็จะให้อุปกรณ์ ก็จะมีแถบที่วัดเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนุ้งหนิงจะลอง เมื่อคืนลองแม่ไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แต่ยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่วันนี้ก็เลยเช้านี้ก็เลย จะมาลองทำของตัวเองดู เขาจะให้ไอ้นี้ค่ะ แบบนี้มา เป็นตัววัด ห้าสิบชิ้นนะ ก็ดูสะอาดดูใช้ได้ค่ะ ดูน่าเชื่อถือดี อันนี้ก็เป็นเข็มค่ะ เข็มก็อีกห้าสิบอัน ห้าสิบเข็ม เราก็เราไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ เราคงไม่ได้วัดใช้เยอะหรอก แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยเขาก็ต้องวัดค่าน้ำตาลอยู่ตลอดเวลานะ อันนี้ก็อีกห้าสิบชิ้น มันห้าสิบชิ้นทุกอย่าง มันจะเป็นสำลี ก็ ซีลแพ็คอย่างดีค่ะ สะอาดสะอ้านดี เอาไว้เช็ด แล้วก็จะมีคู่มือภาษาจีนทั้งนั้น เพื่อนๆอยากรู้ก็ใช้ Google แปลเอานะคะ แต่คงไม่มีอะไรมากหรอก เขาก็มีวิดีโอให้ดูวิธีการ แต่น้องหนิงก็ดูมาคร่าวๆแล้วนะ เมื่อคืนก็ลองจิ้มแม่ไปนิดนึงแล้ว อันนี้อันแรกสุดนะคะ เราก็นี่ เปิด อันนี้เห็นไหมมันจะมีแผ่นสำลี เล็กๆ เปียกๆ เนี่ย เนี่ย สำลีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์แผ่น มาดูวิธีใส่เข็มนะคะ อันนี้คือปากกาที่จะเป็นเข็มเนาะ ก็หมุน อันนี้ออกมา มันก็จะมีแบบนี้ เราก็นำเข็มที่เขาให้มานะคะ แหย่เข้าไป มันจะมีร่องเนี่ย มันจะมีร่องๆเนี่ย แหย่ให้ตรงร่อง คิดว่านะ อืม แล้วก็ บิดอันนี้ทิ้ง เข็มมันจะอยู่ในนี้ค่ะ เข็มก็จะเล็กๆอ่ะ นี่ เข็มก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เข็มจะอยู่ในนี้ มันเล็กเกิน ซูมยาก แล้วก็ปิดฝามัน ปิดปากกามันเนาะ ให้แน่น จากนั้นก็ ดึงอันนี้ ให้ดังแป๊กเล็กๆ แล้วก็ปล่อยมัน แต่เวลาเราจิ้มเราก็จะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มันปรับได้ค่ะ ปรับสีเข็ม แต่ดูไม่ค่อยชัดเนาะ ไม่ต้องปรับก็ได้ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีลูกศรอยู่เห็นไหมคะ ลูกศรให้ปรับ ก็ไม่ต้องปรับแล้วเมื่อคืนก็แม่ก็ก็จิ้มตรงนี้แหละ เป็นความลึกของเข็มอะไรแบบเนี้ย เนี่ยขีดที่หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ยค่ะ อะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวมาลองจิ้มกันจริงๆเลยนะคะ กลัวๆกล้าๆ ลองมาใช้งานจริงกันเลยนะคะ นี่ก็กระดาษเช็ดเอานิ้วไหนก็ได้ค่ะ นิ้วเอานิ้วนิ้วนี้ก็ได้อะ นิ้วนิ้วนาง แล้วก็ ตัวเครื่อง เราก็เอาไอ้นี่แผ่นไอ้นี่แหย่ไป อืม มันก็จะทำงาน เดี๋ยวเราก็เอาเลือดใส่ในนี้ เดี๋ยวลองดูนะ มันจะได้ไม่เสียวอ่ะ ก็ จิ้มไป โอ้ย แล้วเราก็บีบเลือดเนี่ยค่ะ นิดเดียว ไม่เจ็บหรอกแต่หนึ่งแบบ เราก็บีบเลือด แล้วก็เอาไอ้นี่มาแหย่ มันก็จะดูดเลือดเข้าไปเห็นไหมคะ มันก็จะทำงานแล้ว ก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงาน ก็ใช้อันเดิมนี่แหละ แปะที่แผลไว้ก่อน โห ค่าน้ำหนิ่งสูงมากเลยอ่ะ เมื่อเช้าก็ตื่นมาก็ดื่มน้ำอย่างเดียวนะ โห ตั้งหกกว่า อันนี้มันเป็นหน่วยอะไรนะ M M O L ทับ L นะคะ มันไม่ใช่เป็นหน่วยปกติที่ที่บ้านเราเช็คนะ อันนี้มันเป็นหน่วยสากลนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแปลง ดูกันนะคะ โอ้ นุ่งหนิงร้อยกว่าแน่เลยนะแบบนี้ กลูโคสค่าน้ำตาลเนี่ย คือมันปิ่มๆมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันเสถียรหรือเปล่านะ เราก็แค่ตรวจได้ระดับหนึ่งอะค่ะ เราก็ต้องไปตรวจกับแลบจริงๆ หรือในโรงพยาบาลอีกครั้งนะคะ แต่ของหนิงเนี่ยมันจะปิ่มๆร้อยอยู่แล้วแหละ ค่าค่าน้ำตาลนะ สูงมาก มันก็ไม่รู้นะ เชื่อได้หรือเปล่า แต่ของแม่เมื่อคืนมัน ห้าจุดห้า ของหนิงตั้ง หกจุดสอง อะ แต่ช่วงนี้ทานน้ำตาลเยอะจริงๆอะ อืม แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้ว เราก็ เอานี้ทิ้ง มันมีเลือดอยู่นะ แล้วก็เอานี้ทิ้งไปในนี้ วิธีเก็บ แล้วก็ ส่วน ตอนสุดท้ายก็ถอดเข็มออกมา เข็มเนี่ยค่ะ เราก็ทิ้ง ทำครั้งเดียว แล้วก็จิ้มอันนี้ไว้ ปิดเข็มไม่ให้มันทิ่มใคร แล้วก็ถอดออก แค่นี้ค่ะ แล้วก็เอาไปทิ้ง ก็เก็บ ก็ จบ นะคะ ก็เผื่อใครจะซื้อมาตรวจเช็คตัวเองเนาะ ก็ลองดูค่ะ นิดเดียวไม่เจ็บเลย <laughs> หมิงขี้กลัว มันแบบรูเล็กมาก มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวเรามาหาวิธีการอ่านแปลงหน่วยกันนะคะ เพราะในเครื่องนี้มันเป็นหน่วย M M O L ทับ L ก็เข้า Google นะคะ มือถือเข้า Google จิ้ม Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์เลยค่ะว่า M M O L ทับ L ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หา เนี่ยมันจะแปลง เอ็ม เอ็ม โอ แอล to เป็น เอ็ม จี ทับ ดี แอล ก็เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาหาค่ะ มีเว็บเยอะค่ะที่เขาแปลงค่านะคะ ก็เลือกเว็บนี้นะคะ เอ็ม เอ็ม โอ แอล ทับ L to เอ็ม จี ก็เลื่อนลงมาที่เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ที่เขาให้กรอก เราก็กรอกข้อมูลไปค่ะ หนึ่งกรอก ห้าจุดห้า ก่อนนะคะ เป็นของแม่ค่ะ ห้าจุดห้า ผลออกมาก็คือ เก้าสิบเก้า เอ็ม จี ทับ ดี แอล ที่เป็นหน่วยของบ้านเรานะ ส่วนของหนิ่งค่ะ หกจุดสอง กรอกเข้าไปปุ๊บมันก็จะแปลงเป็นค่า ค่าของ เอ่อ หน่วยอีกหน่วยหนึ่งก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก ค่ะ ซึ่งก็มันก็น้ำตาลเกินค่ะ ค่าปกติที่ดีอ่ะ ทุกคนควรไม่ควรเกิน หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คงต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะคะ